สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกๆท่านครับ วันนี้ก็มาเจอรถสวยอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ เจอรถสวยอีกหนึ่งคัน โอ้ยรถอย่างนี้มัน หาได้ยากมากนะ เห็นของดีก็อยากให้พี่น้องได้ดูครับ เออดูดิ เขาไม่ขายหัวคัสซีนะ ถามซื้อยังไงก็ไม่ขายครับ หัวคัสซีไม่ขายเลยนะ พอดีผมมีลูกค้ารถ กระบะ หกเมตรห้าสิบ ไม่ขายเลยครับ โอ้ยมันใช้หรือเปล่าวะรถคันนี้ เอ้าดูดิ ใหม่จริงอะไรจริงครับ เกียร์ช้าด้วยนะตอนนี้นะ เกียร์รอบช้าด้วยครับ รถยังไม่ล้างเลยนะมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับอันนี้ต้องบอกคือ ผมดูออกนะว่ารถล้างไม่ล้างดูออกครับ รถใสจริงๆครับคัสซี ยอมเขาเลยหามาได้ยังไงสภาพนี้ หามาได้ยังไง รถสภาพ เดิมขนาดนี้เลย มันยิ่งกว่า หาปลาช่อนอยู่ในสระหนึ่งไร่แบบนี้เนี่ย หว่านแหปลาช่อนอยู่ในสระหนึ่งไร่อะ เข้าใจอยู่เนาะ ดูครับ ให้ดูเคสซีกันก่อนนะครับถึงจะพาไปดูเครื่องครับเอ้ย เตะกระทัง รถนะ ถ้าล้างขัดออกดีๆไม่ต่างกับรถรถป้ายแดงเลยนะเนี่ย ต้องบอกก่อนนะว่ารถใช้มาแล้วนะนี่ไม่ใช่รถป้ายแดงสดจริงๆครับคันนี้ ให้เขาเลยครับ คันนี้ ทำดำนะครับ ใครสนใจจองก็ หนึ่งเดือน อ่ะเดือนครึ่งเอารับรถคันนี้ นะครับ อู่น้องใหม่ครับ อู่ต่อน้องใหม่ นะครับ อะไรนะ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละชื่ออู่จำไม่ได้แล้ว เดิมๆเลยครับผมเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ คนที่เป็นเซียนรถจะรู้นะครับว่ารถมาเดิมๆจริงๆ จากญี่ปุ่นตรงส่งตรงเลยครับ ถ้ารถล้างแล้วมันก็จะมีรอยขัดนะครับ ใต้หัวใต้พื้นเบาะก็ยังใต้พื้นหัวก็ยังไม่ได้ล้างครับอย่างเดิมๆรถคันนี้สดจริงๆครับสนงสนิม อย่าถามหาครับ มีเฉพาะมือจับตัวนี้ตัวเดียว อันนี้เปลี่ยนออกได้ไม่ใช่ปัญหาครับตัวนี้ เฟรมหัวดูดีครับไม่มีชนครับเฟรมหัวแต่สีจืดไปนิดนึง เราก็ต้องทำสีใหม่อยู่ดีนะครับ คันนี้แต่งให้เลยครับ อะไรแต่งก็ กระจังเลดกันชนเลด แก้มเลด นะครับขากระจกเลด ครอบกระจกเลดนาซาไฟหลังคา อ่าอ่าล้อชุบ ยางใหม่หกเส้น นะครับ นะครับตัวนี้ ถ้าใครสนใจ นะครับโทรมาถามผมได้เลยครับให้เยอะจริงๆครับอันนี้ราคาพิเศษเลยนะครับ ถือว่าเป็นอู่น้องใหม่ นะ ภายใน สวยนะครับ ดูดีเป็นหนังครับแต่ว่า เดี๋ยวให้ดูอีกที สกปรกไปนิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่มีสนิมครับ ผมจะเอาขวดน้ำไว้ไหนวะเขาให้มาเมื่อกี้นี้ เนี่ยภายในสวยมากครับตัวนี้ อันนี้คือรถยังไม่ล้างนะเข้าใจเนาะ เข้าใจอยู่เนาะว่ารถยังไม่ล้าง คนไม่เข้าใจก็จะบอกว่าโอ้เสี่ยท็อปไปรีวิว เปิดรถออกมาเห็นแต่ฝุ่นก็ยังบอกว่าสวย เอ้า ผมบอกว่าให้มองทะลุฝุ่นเวลาดูรีวิวผมอ่ะให้ดูทะลุฝุ่น นะครับมันล้างอยู่แล้วครับรถที่ไหนไม่ล้าง รถอ่ะมันล้างอยู่แล้ว ดูดิดูน็อตข้างในหัวเลยครับนู่นอ่ะ คือหายากมากครับ รถสภาพอย่างนี้ครับดู อ๋อมันเป็นรถยกขยะรถยกถังขยะหรือเปล่าทำไมมันคัสซีมันสวยเถอะวะ ยังเต็มเต็มอยู่เลยไหมพวกนี้ไหม นะ เฟรมหัวยังสวยครับ มีไอตัวนี้นิดนึงครับต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยน ตัวนี้เปลี่ยนนะครับ แตก เขาปะมา แต่พวกอย่างอื่นก็ สวยครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องสองร้อยสิบครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่กิโลวัตต์ สองพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ สวยจริงอะไรจริงครับ ดูดูออกอยู่เนาะทุกคน รถยังไม่ล้างดูออกอยู่เนาะดูเป็นอยู่ นะครับ กระปุกพวงมาลัยมีซึมจัดให้หมดครับเปลี่ยนให้หมดนะครับมันเป็นรถมือสองต้องเข้าใจครับ แต่ทางเราเปลี่ยนให้ครับ ที่จริงอ่ะผมมีลูกค้าอยู่นะ แต่ลูกค้าผมคนเนี้ยเขาให้เอาผมเอาไปต่อ ที่อู่ปาจีน แต่ที่เนี่ยเขาไม่ขายหัวลากคัสซีครับคันนี้เขาจะต่อที่อู่เขาอย่างเดียว นะครับ นะครับ อ่ะสตาร์ทให้ฟังเลย เสียงเครื่องดีครับ มีหอนเล็กน้อยนะครับ อันนี้คือรถยังไม่ผ่านการ remap นะครับดูจังหวะคันเร่งนะมันเสียงจะขึ้นช้านะ เนี่ยเสียงมันจะขึ้นช้า ถ้า remap แล้วเนี่ยเสียงมันจะขึ้นตามมือเลยนะครับ ต้องกดแช่สักหน่อย เสียงเครื่องถ้าเบาไปเราก็ปรับตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้น เครื่องเสียงยังดีอยู่ครับเสียงเครื่อง เฟรมหัวเฟรมอะไรก็ยังดีอยู่นะครับ พวกขอบประตงประตูกระจงกระจก แต่ผิดอย่างเดียวว่ารถคันนี้ยังไม่ได้ล้างแค่นั้นแหละ ขัดสีฉวีวรรณออกแล้วเนี่ยสีคงจะสวยมากเลย สีมันจืด เดี๋ยวเรา เอา ดับเครื่องแล้วหัวลง ดูภายใน ที่จริงอ่ะเจ้าของร้านบอกผมว่า ยี่สิบ ยี่สิบห้าวันแต่ผมว่าเอาสักเดือนครึ่งดีกว่ารถเสร็จ ติดง่ายนะครับ เดี๋ยวเอาเอาหัวลงก่อน เอาหัวลงได้ไหมเนี่ยคนเดียวมัน เมื่อกี้ก็ดึงยากหน่อยนะตอนเอาขึ้นอ่ะ มันดีดขึ้นเองครับเดี๋ยวนะ เออ โอ้ มันจอดหัวทิ่มครับมันไปทางนู้นครับ นี่ครับ ใครมาขโมยไปเนี่ย หายบ่อยซะเหลือเกิน รถคันนี้สดสดใหม่ๆเลยนะครับดูพวกนี้ยังดีๆเลยครับเนี่ย นี่นะครับดูดีๆดูให้เป็นครับดูรถ ยังใหม่ยังสดอยู่เลย แต่น่าจะจอดตากแดดอะสีจืด เนี่ยพวกอุปกรณ์พวกนี้ยัง อืม เอาดูอีก เดี๋ยวจะหาว่าอวยเกินไป ผมไม่ได้อวยอู่ใดอู่หนึ่งนะ ผมอวยตัวรถนั้นๆนะ นะครับ เวลาเห็นรถสวยแล้วผมจะอดใจไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ มันอยากจะพูดอันนี้แต่ครับเปลี่ยนครับ ถ้าไม่พูดว่าสวยก็จะหาว่าเอาแกะแล้วทำไมไม่พูดอีกนะครับ ดูเอา เอา ผมแต่งให้พร้อมเลยนะครับรถคันนี้ กระทะชุบโครเมียม นะครับกระจก เลด ครอบเลดครอบอะไรเต็มครับเพียบครับ ให้เลยให้กันไปใช้เลยครับคันนี้ ถือว่าเบิกเลิกครับอูใหม่ เดี๋ยวพาไปดูเขาต่อกระบะ รถคันนี้เพิ่งจะวิ่งได้เท่าไหร่เนี่ย แปดแสนเจ็ดหมื่น เฮ้ยมันแปดล้านนี่หว่า อ๋อแปดแสนเจ็ดหมื่น แปดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบครับ ผมฟังจากเสียงเครื่องแล้วมันใช่เหรอ รถทำไมมันใหม่แท้ล่ะ มีอันนี้ติดตรงนี้ด้วย เอา สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ เห็นรถสวยๆก็อยากจะให้ทุกคนได้ อ่า เอาไปใช้กัน เดี๋ยวเราจะไปดู เขาทำกระบะดำครับ ดูเขาต่อกระบะดำนะครับ นี่ หงายเชื่อมอย่างนี้เลยนะ เอาขนาดนี้แหละมันถึงจะแข็งแรงดี เชื่อมเต็มทุกจุดครับ ต้องหงายขึ้นเชื่อมเลยนะครับ ไล่แต้มกันแบบนี้เลย นะครับ ถึงจะเป็นอู่น้องใหม่แต่ฝีมือไม่ไม่ใหม่ครับ ก็ถือว่า ได้ระดับ เกรดมาตรฐานอยู่ครับใช้ได้อยู่ ถ้าจะให้เทียบเท่าอู่ใหญ่ราคามันก็ต้องดูด้วยครับ เพราะว่าตัวนี้ราคาก็ไม่แรงนะคันนี้นะ โทรมาสอบถามได้ครับไม่บอกราคาแล้วกัน แล้วแต่ว่าใครจะบางคนอ่ะ เราบอกราคาไปแล้วใช่ไหม ก็จะหาว่ารถทำไม ไม่เท่ากันขายไม่เท่ากันอย่างนั้นอย่างนี้คือเราต้องดูด้วยว่าเราไปต่ออู่ไหน นะครับนี่ ต้องดูด้วยครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับเขาก็ต้องแต้มอีก ว่าเขายังไม่ได้เอานี้ออกเลย ตัวล็อก ยังไม่ได้เอาออกครับ นี่ ทีนี้ยังไม่ได้ใส่ เขาก็ต้องนี่ฝาข้างก็ยังไม่ได้แกะออก แต่เชื่อมเต็มครับโอเคอยู่ นะ ใช้ได้อยู่ครับ เหล็กก็ใช้เหล็กมาตรฐานเลยครับกระบะ ยาวเท่าไหร่เนาะตัวนี้ กระบะเลือกได้นะยังเลือกได้อยู่นะกระบะนะถ้าเกิด อ่าคันนี้ถ้าเกิดคุณอยากได้กระบะเท่าไหร่ก็ยังเลือกได้อยู่ สนใจก็โทรมามัดจำได้ครับ กระบะเนี่ยได้สูงสุดสี่เมตร นะครับสี่เมตรระแนงสามไม้ครับถ้าเกินจากนั้นก็เพิ่มตังค์ครับ สองสามหมื่นนี่แหละถ้าใครอยากได้ข้อเกษตร นะครับก็เพิ่มตังค์เอา ประมาณสามหมื่นครับข้อเกษตร โอเคอยู่นะ ขอบคุณครับ ใครสนใจก็โทรมาติดต่อได้ครับศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สองครับผมเบอร์ไลน์ครับเบอร์นี้ ติดต่อเข้ามาได้เลยรถสวยๆหายากครับต้องวิ่งหาตามร้านต่างๆนะครับ ถ้าจะไปเจาะจงร้านใดร้านหนึ่งทุกวันนี้ไม่มีครับ ต้องวิ่งหาครับผมไม่ได้ตอนเนี้ยผมไม่ได้เจาะจงว่าอู่ใดอู่หนึ่งนะ ผมจะเจาะจงว่ารถที่ไหนคันไหนสวยก็จะเจาะคันนั้นครับให้ลูกค้าเลย นะ เราจะสั่งกระบอกสี่ตันสี่ตันใหญ่ก็ได้นะอันนี้กระบอกเล็กไปก็ สั่งเป็นแบบสี่ตันใหญ่ก็ได้ครับ ต้องเน้นมาด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ